ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมฝากติดตาม อ่าไฟต่อไปแล้วก็ YouTube
Nattee Channel
Nattee Channel ด้วยครับผม
ครับนี่ก็คือฟ้าวันใหม่ ช.ไทยเศรษฐ์ติดตามนะครับ อะไรนะอะไรนะเล่นตำแหน่งอะไรนะ
มันไม่แสนชัยอ่ะ
วิ่งไปอะไรนะวิ่งวิ่งอะไรนะ
ปีกหน้าเคยแล้ว
วิ่งไปทั่วสนามครับ
อ๋อตำแหน่งบอลอะไรเมื่อก่อนนะนะอ๋อวิ่งไปทั่วสนาม
ไม่เมื่อก่อนไม่ได้มึงเล่นตำแหน่งอะไรปีกหน้าแสดงว่ามึงเล่นบอลฮะตำแหน่งอะไรนะปีกหน้า
ปีกหน้า การการลุกออก นะครับ
ไม่อยากเห็นใครนะ
ฟ้าวันใหม่ทอชัยเศรษฐ์หรือว่าเจ้าน้องต่อนะครับ ก็กำลังม้วนผ้าพันมือ จะพันมือนะครับ เตรียมซ้อมมวยนะครับ
คุณเลิกฟัง
เคทีครับ คุณเคที แน่นเปี้ย ร่างกายใช่ไหมครับคุณเคที ร่างกายเริ่มดีครับ
เมื่อคืนหลังให้มูชนะนะพี่
คุณธนพัฒน์
เมื่อคืนอะที่ผมส่งให้พี่อะ
จงดับครับ
หลังจากมูอะ
สัญญาโม
ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแสดงความคิดเห็นครับ
สัญญาโมชนะ
เริ่มดูมีตัว
ไอ้ไอ้น้ำพุเนี่ย
น้ำนำมวลสู้สู้สู้
มันแพ้ โคราชเล็ก
ครับขอบคุณครับคุณที่มวล
น้ำพุแพ้โคราชเล็กอ่ะ น่าจะใช่อ่ะพี่
มวลชัย
ใช่ครับ
อย่างเดือ
เมื่อก่อนอยู่ไกลมากแล้วตอนหลังมาอยู่
ขอบคุณครับที่มาแสดงความคิดเห็นครับ
อ่าบูรพาเตชั่น
ขอบคุณครับ
ใช่ก็อยู่
ตอนนี้
ร้อย
อยู่พี่บ้านผมจัดอยู่ทีสองทีอ่ะวันอาทิตย์อ่ะ
ดู
ครับแล้วตอนนี้กลับไปอยู่
การฟิตซ้อมครับของฟ้าวันใหม่ครับ
ศรีสะเกษ
มวยเด็กไอ้มาเขาก็มีหลายตัวนะ
ไอ้เฟนต้าก็ใช่ไอ้ฉลามชนก็อยู่นี่
อืม
น้ำหนักเท่าไอ้นี่มีปะ ฉลามชนไปใหญ่กว่า
รอเป็นการพันมือนะครับ กันซ้นครับ
น้ำหนักมันขาดไปโลนึงครับลุงเมย์มันไม่ขึ้นมา
คุณปฐมพงษ์นะคล้ายชนะทิพย์เลย
ใคร
มันเหลือสี่สิบเก้าแล้วครับ
ขอบคุณครับแสดงความคิดเห็นมา
ใครเองเหรอ
ผมอะครับ
งั้นมึงเนื้อตัวมึงกล้ามเนื้อมึงนั่นไง
คุณแชมป์ บอกว่ายอดมวย
มึงไม่มีไขมันนะไอ้แรกไอ้แรกมึงอ่ะ
ไม่แน่ครับคุณแชมป์
น้อยช่าง
ไอ้แรกโตกว่ามึงไงปีหน้าไอ้ต่อ
ครับ
โตไวนะ
โตอยู่แล้วเนี่ยรูปร่างมันสูงไอเหนือพยัคฆ์สูง
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะน้อง
โดบดีๆกินนมไม่เยอะโหนบายเยอะ นมมากินได้เยอะต่อเชื่อพี่ นมนี่ไม่ใช่นมจากเต้านะเว้ยนมกล่องนมอะนมที่มัน
เราเชื่อว่า แต่
นะ
ทำดีครับ
ฮะ
สี่ห้าจุดเก้า
เสีย
ที่ผ่านมาแล้วก็คือผ่านไปครับเป็น
สี่หกดิ
คาดว่าไม่ขึ้นเลย
คำนิทานไปครับ
ไม่เป็นไร
ต่อจากนี้ครับ
ยังไงครับล่ะ
เชื่อว่าฟ้าวันใหม่ครับ
สี่หก
สี่สิบห้าจุดเก้าสี่หก
จะไปทำความฝันของเขาครับ
มึงบอกหน่อยหนึ่งไม่ยอมบอกนะเจ็ดสิบห้าไม่ยอมแก่
การชนคนอันตรายเป็นกำลังใจ
ไอ้สี่ห้าเลยสิบเก้า
ไอ้น้องสู้ๆขอบคุณครับ คุณสี่สามเอี่ยวบอกฟ้าวันใหม่
แล้วนี่ใครจับเป้าเนี่ย
เดี๋ยวผมเอานกกรงหัวจุก
ยังไม่มาครับ
ยังไม่มาใช่ไหมไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นัทเล่นเอง
ให้เลี้ยงตัวหนึ่งจะได้ตื่นเช้ามาให้น้ำ
อ่าเลย
เดี๋ยวตีอัดพี่นัทเล่นเองกับต่อทองก็สองนาทีพอ
สี่สามเอี่ยวครับ ก็ขอบคุณครับ
อันนี้เนี่ยเหรอ
ฝันใหม่สี่คุณสี่สามเอี่ยวเขาบอกเขาจะเอานกกรงหัวจุกมาให้เราอ่ะเอาอ่ะ
มันจับเป้าเป็นด้วยเหรอ จับเป้าเป็นด้วยเหรอ อ่าแล้วเตะเป้าเก่ง
เอา ขอบคุณพี่สี่สามเอี่ยวหน่อย
อ๋อเตะเป้าเก่งนะชื่ออะไรชื่อมวยชื่ออะไรน้อง
เลี้ยงเป็นเปล่า
สิงโตเสน่ห์รักทัวร์ครับ
ไม่เป็นครับ
ฮะ
สิงโตครับ
เคยเลี้ยงบางทีใครไม่มาไม่รู้
สิงโตเสน่ห์รัก
สู้ๆครับฟ้าวัน
มาเลี้ยง
ทัวร์
ใหม่ เอฟ ซี ครับคุณหนุ่ม
ตายหาหมดแล้วมด
นี่นัดชนะชายใหญ่นะปีปีชายใหญ่น็อกเลยนะ
ฟาร์ม
นะ
ชายใหญ่โตโตสุขโตสุขสันเลยอ่ะ
นะ
ขอตัวอาชีพมาขึ้นไปได้ห้าหนึ่งอ่ะ
นะ
ปีงานพี่หนึ่งทองอ่ะ ไอ้บอมน่ะขึ้นไปถึงห้าหนึ่งไอ้ปราบตอนไอ้ชายใหญ่ชอสุขสันต์น่ะตีนู่นน็อกเลย
อืม
เขาไม่เชื่อไม่เชื่อไอ้นู่นนอนกองไอ้ตองไปด้วยไหม
ไม่ได้ไป
ไอ้ตองไอ้ตองมีรายการเนี่ย
ผมก็ดูอยู่ครับ
ต่อต่อยมันก่อน
เออห้าหนึ่งขึ้นไป
ครับ
ทั้งล็อกเลย
ตามไปดูครับ
ห้าหนึ่งแยกกันต่อไอ้บอมปีน็อกจัด
ครับมีความสามัคคีนะครับนี่คือเพื่อนร่วมค่ายนะครับของฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์
เอาน้ำล้างทีหนึ่งหน่อยดิ ใส่นี่แล้วก็ล้างทีหนึ่งหน่อยเออ
เออคนน้ำก่อน มันมีขี้เลื่อย ก็คือชีวิตของน้องครับในปัจจุบันที่ค่ายเสน่ห์รักทัวร์
ฟ้าวันใหม่เสน่ห์รักทัวร์ครับหรือว่าชอไทยเศษ
ติดตามฟ้าวันใหม่ชอชัยเศรษฐ์ยี่สิบสองมกรานะครับ ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์ รับชมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้ YouTube Nattee Channel มาพามาชมการฟิตซ้อมของน้องฟ้าวันใหม่ ตามนะครับ ทู ฟอร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่